มีเงินน้อยแต่อยากลงทุนทำอย่างไร การที่เรามีเงินน้อย เงินเยอะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินการลงทุนนะคะ บางคนมีเงินเยอะ มีรายได้เยอะ แต่ไม่สามารถที่จะออมเงินได้ ไม่มีเงินลงทุนได้ค่ะ แต่บางคนมีรายได้น้อย แต่สามารถที่จะออมเงินได้ลงทุนได้ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวินัยและนิสัย ในเรื่องของการลงทุนและเรื่องของการออมเงินของเราค่ะ ให้เรานะคะ 1. เก็บก่อน ออมก่อน ลงทุนก่อนที่เราจะใช้ค่ะ เมื่อมีรายได้เข้ามาปุ๊บ ให้เราหักรายได้ของเราก่อน 10% 20% ออมเงิน 10% ลงทุนอีก 10% ไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยใช้จ่าย ข้อ 2 ความสม่ำเสมอค่ะ ให้เรามีความสม่ำเสมอในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการออมเงิน ถ้าเราฝึกวินัยเรื่องของการลงทุน การออมเงินอย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง เราจะมีนิสัย มีวินัยในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินค่ะ เราจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยได้ค่ะ ข้อ 3 ก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องของการลงทุนค่ะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าเราอาศัยความโลภโดยที่เราไม่ศึกษาเลย เราเจ๊งได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราศึกษาก่อน ศึกษาแต่ละตัว สมมติว่าเราจะซื้อหุ้น ให้เราดูซิว่าหุ้นตัวไหน มีความมั่นคง หุ้นตัวไหนดี ให้เราศึกษาก่อนที่เราจะซื้อหุ้น ซื้อกองทุน ซื้อทอง ซื้ออสังหา ซื้ออะไรก็ตามที่เราอยากลงทุน ให้เราศึกษาก่อนค่ะ เคล็ดลับดีๆสำหรับเรื่องของการลงทุน แม้คุณมีเงินน้อย คุณก็สามารถที่จะลงทุนได้ ใครชอบพิมพ์ชอบ โค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money